พอมีไปไม่นานดู <laughs> สามารถมาก
เหลืออย่างเดียวค่ะบอกต่างจังหวัด เดี๋ยวก่อน
โอ
เดี๋ยวจะได้ขับไปกรุงเทพอยู่
้ เฮ้ย
ไม่อยากนั่งรถทัวร์
ไปไป ว้าว
อะไร
เก่งแล้ว เก่งแล้ว เก่งแล้วอ่ะ
ว้าว
เก่งแล้ว
โอตั้งแล้วเพราะว่า
ขาสั้น ขาสั้นไปนิดนึง
ไอ้ฝนไม่ยอ
ขาสั้นไปนิดนึงเราต้องนั่งใกล้ๆ
โอ๊ ยตัวเองเตี้ยกว่าเขาอีก หนูไม่นั่ง
ว้าว ซุ้มประตูทรงพระเจริญ
มีสองอันนะ มีหน้านู่นอีกนู่น
ตรงไหนอีกอ่ะ
น้ำหวานนู่น
โอ้ย จะถึงบ้านแล้วฮิฮ่าฮิฮ่า
ไปอีกหนูไปส่งที่สนามบินสุวรรณภูมิเลย
Yes, welcome home.
คนในหมู่บ้านเราก็ฉีดวัคซีนกันหมดแล้วนะ พวกพนักงานอ่ะ
เหรอ เอาเหรอ
อืม
อุ้ยดูต้นไม้ใหญ่แล้วนะคะ คุณผู้ชม ต้นหูกระจงใช่ไหมเนี่ย
หูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน อ่ะผัดไทยมา
เดี๋ยวจอดก่อน เดี๋ยวให้จอดก่อน
เออรู้แล้ว
โอ้ย welcome มันจะจอดใกล้นะ
เออ
อันนี้ซื้อผัดไทย
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ผัดไทยลุง
ผัดไทยมาฝากคุณลุงนะ
ข้าวมาฝากแม่กลับมาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หลายวันไม่เจอนาน
ค่ะ
ไปอยู่เยอรมันมากินอะไร อยู่บ้านกำลังกินข้าวเลย
<laughs> โอเค สวัสดีค่ะ อุ้ยทำไมหมู่บ้านเรามันโล่งอย่างงี้
สวยมาก
ฮัลโหล สวยมากเลยนะคะ หมู่บ้านของเรา Welcome home
แต่หน้าบ้านรกมากเลย คนสวนไม่เห็นทำหน้าบ้านให้เลย
เราต้องทำเอง
เอาเหรอ บอกเขาทำให้ไม่ได้เหรอ
อ๋อ พวกคนมาตัดเดี๋ยวเขาจะตัดให้ ต้องบอกเขาพวกที่มาตัดหน้าบ้าน
หรอไม่เห็นทำหน้าบ้านเราให้เลย
ฮัลโหลถึงแล้ว เดี๋ยวแม่จะเปิดประตูนะคะ โอ้ โอ้ยโยยโยย โอ้โหเสียนมาก โอ้ยเยอะเบเบเยอะโอเค เรารกมากทุกคน โอ้โห ทุกคน หน้าบ้านเรารกมาก เป็นป่าอเมซอนแล้ว วาย พี่น้องจ๋า รกไปไหนเนี่ย โอ้โห โอ้ย ต้นกล้วยใหญ่แล้วได้กินลูกยัง ว้าย banana เชิญเนี่ย banana โอ้ย โอ้โห ทุกคน สวนเรา สวนเรา ต้นนี้ใหญ่ต้องให้เขาตัดออกไงเขาไม่ตัดออกให้ โอ้ยหญ้าเต็ม อุ้ยต้นนี้โตแล้ว <laughs> รกมากเลยค่ะคุณผู้ชมเอ๋ย นี่แหละ สวนรกมากเลยค่ะคุณลูก <laughs> จีกา <laughs> จีกา เอ้ยอะไรเนี่ยมีบันไดตรงนี้เอาไว้ทำอะไร อ้าวใครมาตัด เอ้ยชิโร่ โอ้ยชิโร่มาเฮียโย come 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 อย่า come มาไหนลูกไหน ไหนอันไหนไหนไหนไอ้เข้าบ้านเหรอ โอ้ย โอ้ยไหน ไหน ว่าไงไทเกอร์ ไทเกอร์ ฮัลโหลไทเกอร์ฮัลโหลฮัลโหล ยู ยู อาชิโร่ยเฮีย โย มาคมไทเกอร์ยังไออยู่เหรอลูกโอ้ยไทเกอร์ยังไออยู่เหรอ โอ้ โอ้ยเก่งของแม่ ตายแม่ ชิโร่ก็ชิโร่ของมาไหม โยถึงบ้านแล้ว มามีถึงบ้านแล้วอุ้ย อุ้ย ถึงบ้านแล้วนะอุ้ยลูกชายมามีอยู่นี่ โอเคอันนี้ห้องเล็กนะคะเป็นห้องเก็บของไปแล้วนะคะคุณผู้ชม อุ้ยอันนี้อะไรซื้อใหม่เนี่ยโอ้โห my god โอ้โห มีที่ออกกำลังกายโอ้ยทุกคนดูนะคะ โอ้โห ไม่ผอมจะไหวเลยเนี่ยโอ้ ลู่วิ่งก็มีนะ